ปึ๊บ
ถ่ายรูปให้ด้วย
ถ่ายวิดีโอพอนะ
Fendi จริงๆด้วย Fendi จริง
ดูโบซะก่อน
กะจูมันนี้ปิกาจู
ดูโบซะก่อนโบเป็นรูปอะไร
ๆมันไม่ใช่ปิกาจู มันคือไคริว
ไหนใครเรียกอยู่ไหนใครเรียกนะ
ใช่ไหม สวยไหมคะ
ปิกาจูสิ
แล้วก็ไม่ใช่ปิกาจู Fendi จริงๆด้วย
จู
เหมือนที่เดาเอาไว้เลย อุ้ยมีจดหมายรักด้วยเหรอ
ไม่ใช่ใบเสร็จ
ต้องบอกใบเสร็จด้วยใช่ปะ อันนี้คือวันตรุษจีนใช่ไหม ใช่ไหม
ก็เปิดดูก็เปิดดู
Fendi จริงๆด้วยโถเราเดาถูก ไหน ว่าแล้วต้องเป็นโปเกมอน โอ้โห ใส่อะไรดีนะ
ใบเล็กๆไงหันหน้ามาหันด้านมาหันด้านหน้ามา
ใส่อะไร มันใส่อะไรได้บ้าง
อือหือน่ารักไหมล่ะน่ารักไหมล่ะ น่ารักไหมล่ะ จบยังถ่ายรูปไหม สวยไหมสวยไหม
สวยจ้ะ ถ่ายให้เราด้วย